อจอค,คุณครูมือดอีกแล้วลูกเอ้ยได้ยินไหมคะได้ยินครับโอเคค่ะสวัสดีคุณคายค่ะสวัสดีค <น S 2> รับคุณครูนี่จอ <c oughs> คุณคร <c oughs> ูมืด <c oughs> ไม่ต้องตกใจนะคะ <c oughs> เนาะมันน่าจะเป็นปัญหาของโปรแกรมอะไรนะคะเสียงไม่พอเหมือนเดิมหรอคะใช่ค่ะกินข้าวกันหรือยังคะกินแล้วค่ะไหนใครไปทบทวนวิชาประวัติศาสตร์บ้างมีไหมเอ่ยต้อวนไหมหรอได้ต้องควรบ้างคุณรู้่ะ โอ้โหยกมือกันหลายคนเลย <c oughs> คนที่ยังไม่ทบทวนไม่เป็นอะไรเนาะคนที่ทบทวนไปแล้วก็ดีมากเลยเยี่ยมมากค่ะแต่คนที่ยังไม่ทบทวนเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักประมาณสองนาทีนะคะก่อนอื่นเลยเราหยิบหนังสือประวัติศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาก่อบลูก <c oughs> จอไหมคะที่เท่าไหร่คะคุณคุณนิ่ม แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะลูกเป,เปิดหน้านี้ไว้เลยลูกหน้ายี่สิบสี่ค่ะฮะย <24 S 2> <24 S 1> ี่สิบสี่ตัวเลขสองสีอยู่ด้านล่างสุดเลยยี่สิบสี่มีเลขสองกับเลขสี่อยู่ด้านล่างเลย วนันนี้เขียนไม่เยอะ <Escape. S 2> เขียนไม่เยอะนะคะเขียนเยอะไปตอนเช้าแล้วเนาะตอนบ่ายก็เลยลดให้งไม่จบเลย,ยตัวเลขอยู่ด้านล่างเลยนะคะยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่มีเลขสองกับเลขสี่นะคะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักสองนาทีนะคะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <S <S รอเพื่อนอีกหนึ่งนาทีนะคะ ใครหิวน้ำอยากดื่มน้ำไปดื่มได้เลยใครอยากไปเข้าห้องน้ำไปเข้าก่อนได้เลยนะลูกเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสองนาทีนะคะคุณครูครับเริ่มเรียนได้ยังครับเออยังครับเดี๋ยวรอเพื่อนอี้สักสองนาทีนะลูกนะแบบหนึ่งนะลูก หยิบหนังสือแบบฝึกหัดแบบนี้ขึ้นมาเลยเปิดไปหน้า24นะคะในวันนี้เราจะทดสอบกันเนาะทดสอบเก็บคะแนน เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่หยิบหนังสือแบบฝึกหัดประวัติศาสตร์หน้านี้ขึ้นมาเลยนะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะลูก ประวัติศาสตร์เริ่มทบทวนแล้วนะคะเด็กๆไม่ต้องดูในหนังสือนะลูกคุณครูทำสรุปมาให้แล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะประวัติศาสตร์คือ การเรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของผู้คนที่ผ่านมาแล้วเช่นประวัติของตัวเราประวัติของครอบครัวประวัติของชุมชนประวัติของประเทศเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วแสดงว่าเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตลลกผ่านมานแล้วอดีตใช่เลยเร,เราเรียกว่าอดีตเนาะสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนาะเราเรียกว่าอดีตนะคะอะ หัวข้อต่อไปนะคะการศึกษาประวัติศาสตร์เราจะต้องอาศัยข้อมูลแล้วก็ลักลักอะไรเอ่ยทออานอหลักฐานใช่เลยหลักฐานนะคะเพื่อเป็นเครื่องมือแสดงว่ามีเหตุการณ์นั้นอะ่ะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเนาะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะอ่ะหัวข้อต่อไปนะคะหัวข้อต่อไปแหล่งข้อมูลมี ทั้งหมด4แหล่งข้อมูลนะคะแหล่งข้อมูลที่1ก็คือบุคคลนะคะแหล่งข้อมูลที่2ก็คือสถานที่แหล่งข้อมูลที่3ก็คือเป็นเอกสารทางราชการเนาะเอกสารทางราชการจะมีอะไรบ้างได้แก่สูบิบัตรก็คือใบใบอะไรของเราใบเกิด ใช่เลยแล้วก็ทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านก็จะแจ้งว่าเราในในบ้านของเราเนาะมีใครอยู่ในบ้านบ้างเนาะมีชื่อใครบ้างเนะะาะบัตรประชาชนนะคะอะแหล่งข้อมูลที่4ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลที่เป็นบันทึกของบุคคลนะคะอ่ะทีนี้ไปหัวข้อต่อไปเลยการนับเวลาตามระบบสุริยคติจำได้ไหมเอ่ย เป็นการโคจรของโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะรอบดวงอาทิตย์เนาะหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันเอ่ยเจวันครับวันหนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีขาวสามวันอัง สี่วันพุธสีเ้าหวันพฤหัสบดีสีตวันศุกร์สี5 7วันเสาร์สีเท่าเก่งมากเลยอ่ะต่อไปการนับเดือนหนึ่งปีมีทั้งหมดกี่เดือนเอ้ยดอ่ะหนึ่งปีมีทั้งหมด ม่ตรง,ง,งเพื่อนอ่าเดือนอที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันเอ่ยสามคมสบเอค่ะสสบเอ็ดถ,ถ,ถ,ถูกต้องเลยเดือนที่ลงท้ายด้วยยนมีทั้ทงหมดกี่วันเอ่ยสาสบวัน สามสิบเดือนที่ลงท้ายด้วยพันมียี่สิบแปดหรือย <28 S 2> ี่สิบเก้าวันโอเคเก่งทุกคนเลยอ่ะนี่หัวข้อต่อไปในปฏิทินบอกอะไรแกเราบ้างบอกอะไรวลาวันปฏิทินไม่สามารถบอกเวลาได้จำได้ไหมปฏิทินมีทั้งแบบ แหวนแบบตั้งโต๊แล้วก็แบบพกพาเนาะปฏิทินเป็นเครื่องที่จะคอยบอกว่าเอ่อในแจ้งให้เราทราบว่ามีวันมีเดือนแล้วก็มีปีแล้วก็มันก็ยังแจ้งให้เราทราบถึงวันสําคัญได้ด้วยนะคะเออต่อไปเด็กๆทราบไหมคะว่าวันพระตรงกับวันอะไรทางระบบจันทริยคติบ้าง เออเก่งมากเลยวันพระนะคะในในหนึ่งหนึ่งเดือนนะคะจะมีวันพระเนาะจะมีทั้งหมดสี่วันเนาะเออแต่บางเดือนก็อาจจะมีห้าวันอย่างเช่นเดือนนี้เนาะแต่จะให้เราสังเกตที่ปฏิทินเนาะว่ามันจะเขียนว่าวันขึ้นแปดค้าวันแรมแปดค้าวันขึ้นสิบห้าค้าวันแรมสิบห้าค้า อ่าสังเกตได้ง่ายเลยก็จะมีพรจันร์รูปพระจันทร์เนาะอโอเคจบแล้วง่ายไ้่เอ่ย <c oughs> จบแล้วเรื่องที่เราทบทวนกันอ่ะถ้าเรา,เราทําเสร็จเร็วเราก็จะได้พักเร็วเนาะอ่ะทีนี้เวลาที่เราทำข้อสอบครูจะอ่านโจทย์ให้นะคะเสร็จแล้วถ้าเด็กๆเ,เลือกข้อไหนนะลกูก ก็คือให้กากระบ,บาดทับพยัญชนะที่อยู่ข้างหน้าคครับผมไม่เห็นหน้าจอครับเห็นหรือ,อยังครับเดี๋ยวรอแป๊บน,นึงลูกเห็นหรือ,อยังเอ่ยครับคุณครูเห็นเห็นแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้จะมีพยัญชนะอยู่ข้างหน้าเนาะอย่างเช่นอย่างเช่นข้อนี้ข้อน,อนี้ข้อแรกให้ดูข้อแรกก่อนนะคะ อย่างเช่นข้อนี้อ่ะมันจะมีกอไก่ขอไข่คอควายอยู่ใช่ไหมให้เด็กๆก,กากระบาดทับเฉพาะพยาญชนะที่อยู่ข้างหน้านะลูกโอเคไม่เอ่ยไ,ไม่ต้องบอกนะคะว่าตัวเองเลือกข้อไหนนะคะโอเคไหมคะกากระบาดกอไก่ขอไข่คอควายใช่ไหมคะใช่เลยอะ ข้อเดียวข้อเดียว<ป>เนาะหน้า24ค่ะหน้า24ค่ะเอาแค่ข้อเดียวนะคะลูกไม่ใช่เกา้าหมดเลยนะเอาแค่ข้อเดียวข้อที่เองคิดว่าถูกต้องที่สุดนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะโอเคนะเดี๋ยวผมปไมค์ไว้ก่อนเนาะจะได้ฟังชัดเจนเนาะอ่ะแบบทดสอบที่หนึ่งกากระบาดคำตอบที่ถูกต้องที่สุด อ่ะข้อหนึ่งนะคะประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาใดประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาใดกไก่อดีตขอใครปัจจุบันคอควายอนาคตเลือกกากบาดได้เลยกไก่อดีต ขอใครปัจจุบันคอควายอนาคตกากระบ,บาดแค่ข้อเดียวนะลูกอ่ะทีนี้ไปข้อที่สองเลยนะคะข้อที่สองนะคะความเป็นมาของตนเองเป็นการเรียนรู้ในด้านใด ความเป็นมาของตนเองเป็นการเรียนรู้ในด้านใดกอไกาศาสนาขอใครประวัติศาสตร์ขอควายวัฒนธรรมประเพณีกอไกาศาสนาขอใครประวัติศาสตร์ คอควายวัฒนธรรมประเพณีเลือกข้อไหนการกระบาดเลยข้อต่อไปข้อที่สามนะคะสิ่งใดที่สำคัญที่สุดในการเรียนประวัติศาสตร์ สิ่งใดที่สำคัญที่สุดในการเรียนประวัติศาสตร์กไกลหลักฐานขอใครข้อความคอควายข่าวสารกไกลหลักฐานขอใครข้อความคอควายข่าวสารเลือกข้อไหนการกระบาลเลย ต่อไปข้อ4นะคะความเป็นมาของครอบครัวตนเองสามารถสอบถามข้อมูลได้จากใครความเป็นมาของครอบครัวตนเองสามารถสอบถามข้อมูลได้จากใครกอไก่เพื่อนบ้านขอไข่พระสงฆ์คอควายปู่ย่า ความเป็นมาของครอบครัวตัวเองเราก็ต้องถามคนในครอบครัวของเราเนาะคือใครเนาะเลือกได้เลยนะคะกไก่เพื่อนบ้านขอไข่พระสงฆ์คอควายปู่ย่าอ่ะข้อต่อไปข้อห้า แหล่งข้อมูลที่เป็นเอกสารทางราชการคือข้อใดแหล่งข้อมูลที่เป็นเอกสารทางราชการคือข้อใดกอไก่ข่าวในหนังสือพิมพ์ขอไข่บันทึกการเดินทางคอควายทะเบียนบ้านกอไก ข่าวในหนังสือพิมพ์ขอข่บันทึกการเดินทางคอควายทะเบียนบ้านเลือกข้อไหนการกระบาดเลยค่ะ,ะข้อต่อไปนะคะข้อ6ข้อใดตรงกับวันพระ ข้อใดตรงกับวันพระกอไกวันขึ้นหนึ่งค่ำขอไขวันแรมห้าค่ำขอควายวันแรมแปดค่ำวันพระก็จะมีวันขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำขึ้นแปดค่ำแรมแปดค่ำนะคะ ่ะเลือกข้อไหนเลือกเลยต่อไปข้อ7นะคะเดือนใดมีจำนวนวันต่างจากพวกเดือนใดมีจำนวนวันต่างจากพวกกอไก่มกราคมขอไข่มิถุนายน คอควายกร,รกฎาคมกอไก่มก,กราคมขอไข่มิถุนายนคอควายกร,รกฎาคมสังเกตตัวท้ายเลยนะลงท้ายด้วยคมลงท้ายด้วยยนลงท้ายด้วยคมอันไหนที่แตกต่างจากพวกเลือกข้อนั้นเลยกากระบาดแค่ข้อเดียวนะคะลูกอ่ะต่อไป ข้อ8นะคะนักเรียนควรตื่นนอนในช่วงใดช่วงเวลาใดนะคะนักเรียนควรตื่นนอนในช่วงเวลาใดกอไก่เช้าขอไข่เย็นคอควายเที่ยงกอไก่เช้าขอไข่เย็น คอควายเที่ยงอ่ะควรที่จะตื่นนอนเวลาใดนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ยึดของตัวเองเป็นหลักเนาะเขาถามว่าควรที่จะตื่นนอนเวลาใดเนาะเห็นนะคะเราทุกคนควรที่จะตื่นนอนตอนอ,อไม่บอกหรอกโอเคต่อไปข้อเก้านะคะข้อเก้า คำในข้อใดเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาตามระบบสุริยคติคำในข้อใดเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาตามระบบสุริยคติฮะสุริยคติเราทบทวนไปแล้วเนาะอ่ะกอไก่ปีมะโรงขอไข่ข้างแหลมคอควายกันยายน กอไก่ปีมะโรงขอไข่ข้างแรมคอควายกันยายนตามระบบสุริยคตินะคะสุริยคติเนาะ ข้อสุดท้ายข้อ10ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของปฏิทินข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของปฏิทินกอไก่ใช้บอกวันที่ขอไข่ใ,ใช้บอกชั่วโมงคอควายใช้บอกวันสำคัญอกอไก ใช้บอกวันที่ขอไข่ใช้บอกชั่วโมงคอควายใช้บอกวันสำคัญเขาบอกว่าไม่ใช่เนาะเลือกข้อไหนเอย่ยเลือกเลยการกระบ,บาดลงไปเลยลกูกปฏิทินจะบอกวันเดือนปีแล้วก็บอกวันสำคัญข้อไหนที่ไม่ใช่นะ เลือกกากบาดลงไปเลยอ่ะเสร็จทุกคนหรือ,อยังเอ่ยอ่ะเสร็จทุกคนหรือ,อยังเอ่ยลูกเสร็จแล้วค่ะเมื่อกี้หนูเปิดไมไม่ได้และะ้วใช่เลยลูลองใหอ่เนาะ โอเคง่ายไหมลูก้งมาแล้วค่ะง่ายไหมคะง่ายค่ะคุณป้อ่าง่ายหนูขายนึ่งอ่าวันนี้พอแค่นี้นะคะดีไหมเอ่ยจะได้พักเยอะๆ ดีมากสวัสดีสวัสดีสีสวดีสครับอานะ่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวยๆก่อน่ไหครับสวัสดีครัสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับดี่ค่ะสวัสดีค่ะี่เปล่าครับโอ้โหสวัสดีครับรียัรยะคะบงไปไหนบย่ดลูก ว่าไงครับมิลันทำแน่จนตัวหรือเปล่าอ๋อลืมบอกค่ะส่งในกลุ่มได้เลยส่งในอัลบั้มได้เลยลูกเพราะว่าเด็กๆส่วนมากทำเสร็จแล้วไม่ลบกันแน่นอนโอเคเนาะส่งในกลุ่มส่งในอัลบั้มของวันนี้ได้เลยนะคะอคนนิ้มค่ะตอนบ่ายสองนือเปล่าคะ อ๋อเนี่ยใบสองลูกใบสองแล้วเรียบเรียบร้อยแล้วเรียนเรียบร้อยแล้วเรื่อลูกเนาะเนี่ยค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายลูกสวัสดีค่ะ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 